ว้าว ว้าว สวยสวยทุกที่เลย ไม่รู้ดูทางไหนดี ว้าว ว้าว สวยหมดเลยอ่ะ ด้วย จะเอาทางไหนดี ว้าว สวยมาก ช่างใหญ่ในช่างใหญ่ ว้าว สวยมาก ฝั่งนี้ก็สวย โอ้โห หมุนดูไม่ โน่นทางนี้ก็มาแล้ว ว้าว สวยสุดๆเลยเนี่ย นู่นฝนดาวตกฝั่งนู้นลูก โอ้ยน้องกลัวเหรอ <laughs> น้องปีใหม่กลัวเหรอ ว้าว เยอะเกิน เยอะมาก หมุนรอบ <laughs> รอบตัว รอบตัวมีแต่พลุดู <laughs> ฝั่งนี้ก็มี โอ้ รอบตัวเราเลย หมุน ดูสิ ฝั่งนี้ตึกก็บางอยู่ ว้าว ฝนตก ฝนดาว ฝนดาว โอ้ สวยสุดๆเลย ว้าว รัวๆ ว้าว ฝั่งนี้ โอ้ ว้าว ฝนดาว ฝนดาว ว้าว Happy New Year สวัสดีปีใหม่ค่ะ นี่ รอบเต็มไปหมดเลย พลุเต็มไปหมดเลยค่ะ ว้าว สวย บนยอดตึกนู่น มีใครเห็นเปล่านี่ยอดตึก ว้าว พลุ พลุอยู่นี่ ตึกบางอยู่ รอบๆสะพาน มีแต่พลุค่ะ ว้าว จบแล้ว สวัสดีปีใหม่ Happy New Year 2026 ค่ะ ตรงไหนแล้วลูก มองไม่เห็นแล้ว มันไม่สูงนะ Happy New Year 2026 ค่ะ สวัสดีปีใหม่ ยังมีอีก
ตรงนู้นก็ยังมีอยู่ ก็มี
เยอะมาก ดูไม่ไหว
พ่อ ตรงนู้นก็ยังมี
อ้าว สวัสดีปีใหม่หน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
Happy New Year ครับ
ให้ทุกคนมีความสุข ให้ทุกคนเฮงๆ ให้ทุกคนเฮงๆ รวย
โอ้ นี่ยังไม่จบเลย ว้าว แถวเจริญนครนะคะ วันนี้ จบพอดี โอ้โห 7 นาทีเต็ม รอบ รอบรอบ 7 นาทีเลย รอบๆ เจริญนครเนี่ย
ก็มานะครับ
ใครมาก็มา โอ้ ดูดิ พลุจบแล้ว ความกระหม่างยังไม่จบเลย